คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีการแนะนำหรือชักชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบิตคอยอะไรก็ตามนะครับผมเป็นเพียงการเล่นเกม เป็นการบอกภาพรวมรีวิวหรือ cast เกมนะครับพร้อมอธิบายจากประสบการณ์ของผู้เล่นนั่นเองเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนใน GameFi หรือเกม NFT นะครับควรศึกษาก่อนการลงทุนนะครับผมเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณากันไว้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับทุกคนชาว Morning Moon Village ทุกคนนะครับผมวันนี้คริปโตEARN จะพาทุกๆคนนะครับผมมาตามล่าหาดอกไม้นะครับในป่า อันนี้เลยนะครับผม Floral Woods นั่นเองเนาะซึ่งผมตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ30นะครับนี่ตรงนี้นะ29นะครับผมแต่ว่าอันนี้เพิ่งเข้ามาไม่มีอะไรเลยนะครับก็เพิ่งเข้ามาหินแรกเนาะ30 หินวาร์ปนั่นเองเนาะก็ เราจะมาหาดอกไม้กันนะครับว่าเราจะได้ดอกไม้กันกี่ดอกนะครับถ้าเรามีหินอยู่30อันนะโอเคครับเราก็เริ่มเลยนะครับผมอันดับแรกผมก็ต้องมาสำรวจป่านี้ก่อนนะผมไม่รู้ว่า ผมไม่มีกุญแจ ขุดไอ้นั่นด้วยนะ หีบ gemstone นะครับผมหีบไอ้ที่ใช้กุญแจนะครับผมไม่ได้มีกุญแจติดมาเลยสักอันเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง ดูนะครับว่าเราจะได้เจอดอกไม้กันสักกี่อันนะครับผม โอเคเนาะจุดที่เกิดตรงดอกไม้ก็จะมีประมาณตรงนี้นะครับแล้วเท่าที่เคยเห็นนะ ก็ต้องลองเปิดแถวๆนี้ดูก่อนเนาะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้น่าจะมีนะผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดก็จะต้องมี นะครับหรือไม่งั้นก็ต้องมีผลไม้อะไรตรงนี้บังไว้นะ โอเคไม่มีครับ จุดเกิดดอกไม้อีกจุดหนึ่งก็อยู่ประมาณช่วงเวลาตรงนี้นะครับช่วงตรงนี้เนาะเท่าที่ผมเห็นนะจริงๆที่เนี่ยมันมี7จุดนะแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าอ่ะนี่มีกล้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่า30หินวาร์ปอันนี้เราจะได้กัน สักกี่อันเนาะดอกไม้ในวันนี้นะครับ โอ้โหไม่มีเลยนะ ก็ รอบนี้น่าจะไม่มีนะครับ รอบนี้น่าจะไม่มี จริงๆตรงนี้ก็น่าจะมีหนึ่งดอกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไม่มีครับ โอเค กลับบ้านครับ โอเครอบที่2นะครับผม ก็ไปอย่างรวดเร็วนะ ไม่มีอะไรนะครับผมป่านี้ผมไม่ค่อย เก็บนะครับไปดูป่าดอกไม้แล้วกันอ้าวนี่ไงเหอเจอแล้ว1อันนะครับผม1อันนะครับ ตึ๊บ แอปเปิลเขียว นะครับ โอเค ทุบไปเลยนะครับผมโอเครอบนี้ได้1อันเนาะ ต้องดูอีกครั้งแล้วว่าจะมีอะไรอีกไหม ปั๊บ โอเคตรงนี้ น่าจะไม่มีนะครับ วันนี้นะครับผมว่าวันอาทิตย์เนาะผมมาเล่นตอน ช่วงบ่าย 2นะครับผมก็ปกติเราจะเล่นช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ไปทำงานนะครับผมมันหยุดเนาะก็เลยมาเล่นเกมตอนเช้าได้นะครับ ภาพก็เลยแปลกตานะครับผมจากคลิปตอนทั่วไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเหลือ5นะก็5ก็ทุบพวก ไม้เล็กๆนะครับ โอเค นี่ กลับบ้านครับ โอเคครับผมรอบที่3เนาะ โอ้โหเจออีกแล้วที่เดิมด้วยนะครับผมรอบที่3ว้าวแล้วก็เจอนี่ครับ โอเคเจอรังผึ้งเนาะ เวลาตีรังผึ้งนี่ให้ตี ด้านหลังนะเนี่ยโอ้แต่ถ้าโดนด้านหลังก็อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโอเคยอมนะครับผม ยอมใช้ ขวานตีไม้ไปนะครับ โหโชคดีนะครับที่ได้ดอกไม้มา ก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งดอกไม้เนี่ยหลายๆคนก็รู้แล้วนะครับเอาไปทำเมล็ดแครอทเนาะ ก็ ผมว่ามันขายได้ง่ายกว่านะครับเอา ไปปลูกเมล็ดแครอทเนี่ยเราก็ได้1เมล็ดนี่เราได้13นะ13ผลเลยเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคากำลังสูงนะครับผม โอเคแต่เราต้องคำนวณให้ดีนะว่าเราตีไม้ไปแล้วเราจะต้องไปตีรังผึ้งด้วยนะครับผม โอเค18น่าจะ18น่าจะไม่พอนะ ตีตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้ชัวร์นะ1 2อุ้ยน่าจะเหลือนะ โอ้พลาดเลย พลาดเลยครับพลาดเลยคำนวณไม่ดีคำนวณไม่ดี อันนั้นมันตีตรงนี้อีก2ครั้งนะครับ โอ้ยตีต้นหนึ่งดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยเราตีต่อไม้แหละเราตีแค่2ครั้งเราก็ได้3เนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับ แต่ก็พลาดเองนะครับผม โอเคเข้าไปรอบที่4นะครับ ป่านี้นะครับก็จะได้ พวกผลไม้นะ รอบนี้ก็จะได้ผลไม้นะครับแต่ว่าต้องเดินดูดีๆให้ทั่วนะครับจะเจอผลไม้นะแต่ถ้าป่านู้นเนี่ยเราจะได้ดอกไม้ด้วยนะครับโอเครอบนี้ไม่น่าเจอตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าโชคดีก็เจอดอกทิวลิปอะไรอย่างเงี้ยนะกับ ดอกไม้สีเหลืองนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าโชคดีอีกทีนึงก็จะได้เจอกล่องเนาะแต่ว่าผม ไม่ได้เอากุญแจมาเลยนะครับก็เลย ไม่ได้ซื้อกุญแจเลยอะครับคือตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับผม ตรงนี้มีอะไรไหมอ๋อมีแอปเปิลนะครับผม แอปเปิลแดง นะครับ ก็ถือว่า ผมว่าการที่มาป่าเนี้ยผมว่าได้เงินเยอะสุดแล้วนะครับถ้าจากการวิเคราะห์ของผมนะ เพราะว่าถ้าเราไป ป่าสนเนี่ยเราก็จะได้เมล็ดสนใช่ไหมซึ่งมันก็โอกาส drop พอๆกับ ดอกไม้เลยนะครับผมแล้วก็กระรอกเนี่ยก็จะได้หนังกระรอกมาอย่างน้อยก็ ตัว2ตัวนะครับต่อรอบหนึ่ง แต่ว่าหนังกระรอกเนี่ยเราไม่สามารถ craft เป็นของเอาไปขายได้นะครับแต่เราต้อง craft เป็นพวก NFT นะครับผมอุ้ยคำนวณผิดอีกละ แย่จัง ก็ตอนนี้เราได้มา หมดไปนะครับผมประมาณ7รอบนะครับเราได้ดอกไม้มา2อันนะครับผมแล้วก็ได้เนี่ยรังผึ้งมา4นะครับแล้วก็ผลไม้แดงกับเขียวเนี่ย3กับ2นะครับกล้วยได้3นะครับผม ไม้ตอนนี้ได้444เนาะก็ผ่านไป7รอบเองนะครับ ก็ถือว่า ถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะครับผม แต่ผมอยากได้ดอกไม้เยอะๆนะครับผมเพราะรอบนี้เรามาตามหาดอกไม้กันเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้เราก็จะได้ของอย่างอื่นเป็นผลพลอยได้นะครับ โอเค เทคนิคแต่ละคนในการตามหาดอกไม้นี่ก็แล้วแต่คนเลยนะเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมถ้าตรงนี้ไม่เจอตรงนั้นไม่เจอผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันนะครับแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสแบบหินเยอะๆแบบนี้เราตามหามันก็มีโอกาสเยอะขึ้นนะครับผมที่จะเจอนะอย่างเมื่อกี้เราก็เจอแบบทีเดียวพร้อมกันเลย นะครับผม ตามหาตรงนี้ดูนะครับว่าเจอไหมนะครับ โอเคไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะครับผม โอเคนะครับผมไม่เจอนะตรงนี้ไม่มีเลย นะครับผมเราก็ต้องมาหาจุดที่มันเคยเกิดนะครับ โอเคไม่เจอนะครับไม่เจอ โอ้เจอดอกทิวลิปนะครับผมนี่ตรงนี้ โอเคโชคดีนะครับรอบนี้ โอเค นะครับพอลุ้นได้อยู่นะพอลุ้นได้อยู่ โอเค โอเคนะผมก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย เบื่อเกมนี้นะครับตอนนี้ผมมีเกมแนะนำอยู่เนาะก็คือผมก็เล่นบ้างครับก็คือ เป็นเกมLegend of Pandonia เนาะแล้วก็ที่ผมเล่นอยู่นะแล้วก็มี I Love Pandonia นะครับผมซึ่ง I Love Pandonia ตอนนี้มันยังถอนไม่ได้นะสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นเกมนะครับคือเกมนั้นมันไม่ใช่เกม NFT นะแต่ว่ามันเป็นเกมที่สามารถ earn เหรียญได้เหมือนกันนะครับก็คือการที่ earn เหรียญ M Pando นะครับแต่ว่า I Love Pandonia เนี่ยมัน earn เหมือนได้เหมือนกันแต่ว่ามันยังถอนไม่ได้นะครับผมก็ต้องดูนะครับว่าถ้าผ่านเดือนไตรมาสนี้ไปแล้วนะครับประมาณเดือน3เนี่ย เรามี4ไตรมาสใช่ไหม ผ่านไตรมาส3ก็คือสิ้นโอ้ยเจอแล้วเจออีก1อันนะครับผมเดี๋ยวก็ตีนี้ก่อน เจอดอกไม้อีก1อันแล้วนะครับ โอเคถ้าผ่านเดือน3สิ้นเดือนนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเราจะ สามารถ earn เหรียญของ I Love Pandonia ได้ไหมนะครับผมถ้า earn ไม่ได้ผมว่าน่าจะผมไม่เล่นแล้วนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ก็พยายามเก็บเหรียญมันไปก่อนเนาะก็คือเขามีให้เล่นก็เก็บเหรียญไปก่อนนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เข้าใจหรือว่ายังไม่ได้ เห็นรีวิวเกมนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามช่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวเกมนั้นให้ดูเนาะ I Love Pandonia เนาะ นะครับแต่ว่า วันนี้มาตามหาดอกไม้กันก่อนเนาะครับ โอเคเราก็ได้ดอกไม้มาเยอะเหมือนกันนะวันนี้ได้มาประมาณ5ดอกแล้วหรือ4ดอกนะจำไม่ได้แป๊บนึงดูก่อน ได้มา4ดอกนะครับผม ใช่ปะ รอบนี้ได้อีก ต้องได้สิได้ประมาณ4ดอกนะครับ ได้มา4ดอกแล้ว โอเค นี่นะเราก็ได้มา4ดอกนะครับดอกไม้ได้มา4ดอกแล้ว ก็เหลืออีก15ครั้งนะครับในการเข้าป่า โอ้มีกล้วยตรงนี้นะครับผม ฟึบนะนี่แล้วก็ตีจุดเดิมครับ โอเคตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีไหม โอเคมาดูว่าจะเจอดอกไม้อีกไหมนะ โอเคครับไม่เจอเลยเงียบกิ๊บเลยนะครับผมดอกไม้ โอ้โห ไม่เจอจริงๆนะครับ อุ้ยเจอแล้ว1อันนะครับผมนี่ โอเคส่วนใหญ่ก็จะเจออยู่ประมาณตรงนี้นะครับเพราะผมตีแค่ตรงนี้แหละ โอเคครับโชคดีได้มานะครับรอบที่เท่าไหร่เนี่ย รอบที่6นะครับผม โอ้เจอรังผึ้งอีกนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ดอกไม้กัน สักกี่ดอกนะครับผมจะเจออีกไหมนะครับผมก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลานะครับประมาณนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ48นาทีเนาะในการ หาดอกไม้นะครับก็ผมก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการที่มีหิน30หินนะครับแล้วก็ หาดอกไม้นะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับแต่สำหรับใครที่แบบมาหาทรัพยากรอะไรประมาณนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ไม่นานกว่านี้นะครับเพราะว่านี้ผม พยายามหาดอกไม้ตามจุดที่มันเคยเกิดนะ นะก็ไม่รู้ว่า รอบสุดท้ายเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับโอ้โหหมดหวังแล้วไม่น่าจะเจอแล้วนะครับ ก็ได้ตามนั้นนะฮะ ตามที่ได้มาเนาะ เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงหลังจากหมดอันนี้เนาะ โอเคนะผมหลังจากที่เรา กลับบ้านมาแล้วนะครับผมสรุปกันนะว่าหลังจากที่เราใช้หินวาร์ป30หินนะครับเวลาประมาณที่เราใช้ไปเนี่ยอยู่ประมาณ50นาทีนะครับ50นาทีเนี่ยเรา ได้ดอกไม้มานะครับเป็นดอกไม้เหลืองนะ4ดอกนะครับแล้วก็ทิวลิป1อันนะครับผม ส่วน นี่นะครับ รังผึ้งได้มา18นะครับผมส่วนแอปเปิลแดงได้11นะครับกล้วยได้9อันนี้แอปเปิลเขียวได้6เนาะไม้ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ 1,727 อันนั่นเองเนาะซึ่งหมดไปแล้วนะครับ30หินวาร์ปนั่นเองเนาะก็ถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ว่าดอกไม้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับบางครั้ง30หินวาร์ปเราก็อาจจะไม่ได้เลยก็มีนะครับก็ อยู่ที่ดวงเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าดวงดีขนาดไหนแล้วก็ นั่นแหละครับเป็นไปตามนั้นเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ คราฟเจ้าตัว แครอทนะครับเมล็ดแครอทได้กี่อันเนาะ เอ้ยอ้าวไม่ใช่ trade อ้อได้มาประมาณ 0.48 เมล็ดเนาะก็มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับมาบวกกันเนาะก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ ก็เก็บไว้นะครับ ผมไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นเนาะแล้วก็อันนี้ ไม้ได้มา900ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยซึ่งมันก็ ทำไมยังไม่ได้อีกอะ แป๊บนึงนะขอไปเช็คก่อน ตอนนี้มีไม้อยู่900อ้าวไม่ใช่ดิมันต้องมีอ๋อ 2,600 นะครับ โอเค มาครับกันนะครับ ก็เทรดออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ใช้ไป 2,267 อันนะครับผม confirm นะครับ โอเค รอสักครู่เนาะ โอเคนะครับผมก็เราก็จะได้มาประมาณนี้เนาะนะครับก็ แปลงผลผลิตมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับกับช่องคริปโตEARN เนาะแล้วก็มีอะไรที่อยากจะให้ผมทำอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้คริปโตEARN ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย